รู้เวลา
เวลาเราเจริญสติรู้ตัวไปเนี่ย เราต้องหมั่นสังเกต หมั่นสังเกต ความเคลื่อนไหวภายใน หรือความเคลื่อนไหวทางอารมณ์เรานั่นแหละ หรือความเคลื่อนไหวของความคิดนั่นแหละ เนี่ยอย่างเสียงนกร้องเนี่ยเราเคลื่อนไปฟังอย่างเงี้ย ให้เราต้องสังเกตนะ ไม่ใช่เราจะมีแต่ความรู้สึกตัวอย่างเดียวฝึกเน้นเอาแต่ความรู้สึกตัวอย่างเดียวแล้วก็คิด คิดไปอย่างนั้นไม่ใช่นะ พอเราคิดให้เราสังเกตความเคลื่อนไปของความคิด พอเราสังเกตเฮ้ยพอเราเห็นเฮ้ยนี่มันเคลื่อนไปนี่หว่า เนี่ย เขาเรียกว่าทำวิปัสสนาไปด้วย ใครควรไปด้วยเฮ้ยมันไปนี่หว่า เราก็กลับมาสิกลับมายังฐานของกาย เดี๋ยวมันเคลื่อนไปอีก ตาเห็นรูปมันก็เคลื่อนไป เรียกว่าเคลื่อนไปทางตาเนี่ยแหละเคลื่อนไปละ ตาเนี่ยเคลื่อนไปจับภาพละ หูได้ยินเสียงก็เคลื่อนไปละ สังเกตให้เป็น ขยันสังเกตหมั่นสังเกต สังเกตเป็นนั่นแหละเขาเรียกว่าผู้มีปัญญา เห็นไหมหูได้ยินเสียงมันเคลื่อนออกไป สังเกตมันว่ามันเคลื่อนออกไป แล้วพอมันเคลื่อนออกไปให้สังเกตอีกว่าเราเคลื่อนไปเฝ้าอยู่ที่นู่นหรือเปล่าเฝ้าอยู่ที่เสียงหรือเปล่า ให้สังเกตตัวเองอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยมันเคลื่อนไปมันเคลื่อนไปจับที่เสียง อุ้ยมันไปนานนะไม่ได้ต้องกลับมา รับการกระทบมันวิ่งไปปุ๊บ ให้ดูตัววิ่ง แล้วให้ดึงกลับมา สังเกตให้เป็นจะได้เห็นความจริง เห็นความจริง ว่าความจริงคือมันวิ่งไปแบบนี้นะความจริงการทำงานของมันเป็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นการทำงานของมันนั่นแหละคือเห็นความจริงนั่นแหละ การทำงานของมันอย่างนี้คือเสียงที่มันกระทบปุ๊บมันวิ่งไปปั๊บ แล้วห้ามไม่ให้วิ่งเนี่ยห้ามไม่ได้ให้เข้าใจนะ เสียงนกร้องเนี่ยมันวิ่งไปจับเสียงปุ๊บ ห้ามไม่ให้มันไปห้ามไม่ได้เพราะเราได้ยินไง มันกระทบอะแล้วเราได้ยินอะแล้วมันไปทันทีอะ ให้สังเกตธรรมชาติของผัสสะ เนี่ยเห็นไหมเราวิ่งไปละวิ่งไปฟัง แล้ว เราก็เฝ้าอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะร้องอีกวะเห็นไหม สังเกตแบบนี้นะ อย่าไปเฝ้า พอได้ยินปุ๊บอ๋อได้ยินกลับมา ลองทำดูลองฝึกทำกันดู เนี่ยเราจะได้ไม่ไหลไปกับภพชาติแบบนี้แหละภพชาติมันไปแบบนี้แหละ มันจะไปปั๊บแบบนี้แหละแล้วเราห้ามไม่ได้ พอรู้ว่าไปปุ๊บต้องดึงตัวเองกลับมายังกายทันที อย่าไปเฝ้าอยู่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องร้องอีกเดี๋ยวเฝ้าก่อนรอว่าเมื่อไหร่มันจะร้อง อันนี้เขาเรียกว่าส่งจิตออกนอกเห็นไหม รู้แหละว่าได้ยินเนี่ยรู้แหละว่ามันไปแต่ต้องดึงตัวเองกลับมาให้เร็ว ฝึกไว้นะ ฝึกดึงตัวเองกลับมาให้เร็ว เห็นไหมเราได้ฝึกได้เรียนรู้แบบสดๆเพราะว่าถ้าเราเอาแต่ฟังฟังฟังแล้วเราไม่ฝึกนะ มันก็เป็นแค่การจำแต่ถึงเวลาจริงๆมันใช้งานไม่ได้ ถึงเวลาที่มันกระทบปุ๊บเราทำอะไรไม่เป็นเลยเพราะเราไม่ได้ฝึกไง เราต้องฝึกไว้ ฝึกแล้ว พอเกิดเหตุการณ์จริงๆเราจะรับ เราจะปรับตัวได้ เราจะรู้เท่าทันแล้วก็ทำได้อะ เพราะเราฝึกทำ เนี่ยอย่างเสียงรถเคลื่อนมาเนี่ยเอาเรารู้แล้วว่ารถใช่ไหม พอหูได้ยินปุ๊บ รู้แล้วให้กลับมาตากระทบปุ๊บ พอเห็นปุ๊บให้กลับมาที่ตัว ตาเราเนี่ยกระทบรูปรถละแล้วดึงตัวเองกลับมาอย่าไปเฝ้าว่า รถใครมาทำอะไรมากันกี่คนคนนั่งบนรถใส่เสื้อสีอะไรมั่งอย่าไปนานขนาดนั้นกระทบปุ๊บให้กลับมาทันที กระทบปุ๊บมันมาได้เลย ก็อาจารย์ฝึกมาแล้วทำไมอาจารย์จะไม่รู้ล่ะเพราะเราติดความเคยชินไงที่เราทำแบบนั้นน่ะกระทบปุ๊บกูปรุงแล้วเรียบร้อยเนี่ย เสี้ยววินาทีเดียว ก็เราชินไง
เห็นหมดทุกสีเลยใส่เสื้อสีอะไร
นั่นแหละเราจึงต้องฝึกไง นี่แหละภพชาติมันไหลไปแบบนี้มันเร็ว มันจึงต้องฝึกกระทบปุ๊บกลับมาเลย มันใครจะใส่สีอะไรใครจะมาก็ช่างมันไม่ใช่ธุระมันไม่เกี่ยวกับเรามันไม่ใช่ธุระของเราธุระของเราคือดึงตัวเองกลับมารู้ตัวให้เร็วที่สุด เนี่ย พวกเรามาเรียนรู้วิชาพ้นทุกข์เราต้องฝึกแบบนี้นะฝึกตามที่อาจารย์สอน เพราะความเร็วของการกระทบมันไปเร็วไง มันถึงห้ามภพชาติไม่ได้ไง ต่อให้เราทำ เรียนภาษานั่งอ่านตำรานั่งอ่านพระไตรปิฎก ไม่รู้กี่ล้านเล่มมันก็ไม่สามารถที่จะ หยุดตัวนี้ได้ ตัวนี้ต้องฝึกแบบนี้ถึงจะหยุดได้หยุดภพชาติได้ ภพชาติต้องฝึกแบบนี้ถึงจะหยุดมันได้ ฝึกทำใน ตอนนี้เลยฝึกทำในขณะที่เรามาปฏิบัตินี่เลย เพราะถ้าเราไม่ฝึกเดี๋ยวไปเจอเหตุการณ์ในชีวิต เราจะทุกข์ระทมกับมันเท่ากับว่าเราไปปฏิบัติมาเนี่ยเราไม่ได้อะไรมาเลย เราไปฟังอาจารย์พูดเฉยๆแต่เราไม่ได้ทำสักทีอ่ะ แล้วเมื่อไรเราจะสำเร็จอ่ะ เมื่อไรเราจะชนะผัสสะสักทีอ่ะ เมื่อไรเราจะชนะการปรุงแต่งสักทีเมื่อไรเราจะชนะความคิดสักทีล่ะ เรามาฝึกเอาวิชาพ้นทุกข์จากอาจารย์ แล้วเราต้องไปปฏิบัติอย่างจริงจังเลยอย่าสักแต่ว่าฟัง ฟังแล้วไม่ได้ฝึก มันก็ไม่ต่างอะไรจาก เราฟังแม่เราสอนให้ทอดไข่ แม่เราสอนให้หุงข้าวแต่เราไม่ทำสักที แล้วเมื่อไหร่เราจะเป็นนะ อาจารย์อยากให้บอกไปปุ๊บสอนไปปุ๊บลูกศิษย์ของอาจารย์เป็นเลยอ่ะฝึกตามแล้วเป็นเลยอ่ะเอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดในอารมณ์อ่ะคือเวลาอารมณ์มากระทบปุ๊บมันสามารถ ดีดตัวออกจากอารมณ์ได้อ่ะ มาฝึกมาเรียนแล้วต้องเก่ง เรียนแล้วต้องได้ความรู้ไปเยอะ ต้องฝึกเลยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น อย่าสักแต่ว่าฟังอย่างเดียว ให้เราดูความจริงณขณะที่มันเกิดปัจจุบันเพราะเราต้องการให้มันได้อย่างใจเราเราต้องการให้มันเป็นให้โลกนี้เป็นอย่างที่เราชอบ ให้คนในโลกนี้ ทำให้ถูกใจเราให้หมดทุกคน เราต้องการแบบนี้นะ
ใช้ความรู้สึกเลย
ใช้ความรู้สึกเลยนั่นแหละถูกแล้ว ไม่ต้องพูด เพราะเวลาเราคุยกับตัวเองเราคุยด้วยความรู้สึกเราไม่ได้คุยด้วยคำพูด มีใครยังไม่รู้บ้างว่าเราคุยกับตัวเองเราคุยด้วยความรู้สึกนะ มันเป็นภาษาธรรมชาติความรู้สึกอะ ถ้าเราอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียว เราไม่ได้คุยกับใครเลย เราจะเห็นความรู้สึกของตัวเอง แล้วเราก็จะรู้ความรู้สึกของตัวเองเราคุยกับตัวเองด้วยความรู้สึกของตัวเอง เราไม่ได้บอกตัวเองนะว่า เราหิวข้าว ไปหุงข้าวให้ตัวเองกินหน่อยเราไม่ได้คุยแบบนี้นะ เรารู้ด้วยความรู้สึกของตัวเองว่าเราต้องไปหุงข้าวกินเห็นไหม เราใช้ความรู้สึกนี่แหละ เราต้องปรับโหมดจากความคิดมาเป็นความรู้สึกทั้งหมดเลย การภาวนาหลักของการภาวนา ความเป็นธรรมชาติ มันเป็นตัวรู้สึกอย่างเดียวมันเป็นใช้ความรู้สึกอย่างเดียวคือตัวธรรมชาติ ตัวหลักของธรรมชาตินะ เพราะ เวลาที่เรา ทำเวรทำกรรมอะไรไว้เนี่ย สร้างกรรมเนี่ยตัวกรรมก็คือตัวความรู้สึก อย่างเรารู้สึก ปามาสพระอริยะซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นพระอริยะแต่เรารู้สึกไม่ชอบใจในสิ่งที่เขาพูด เราไม่โอเคกับสิ่งที่เขาพูดเพราะว่าเขาพูดไม่ถูกใจเราเราก็เลยไม่ชอบเราก็เลยด่าเราก็เลยว่า เกิดความรู้สึกขุ่นเคืองในใจละ ตัวความรู้สึกนี่แหละคือตัวกรรม แต่ในขณะเดียวกันเราไปศรัทธาพระที่ไม่ใช่พระอริยะแต่เป็นพระที่รูปงามนามเพราะพูดจาไพเราะ มีความ ถูกใจเรา เราไปทำบุญทำทานมากๆเราไปสละทรัพย์หรือเอาของไปถวายหรืออะไรก็ตาม เรารู้สึกอิ่มเอิบใจ พระรูปนั้นเป็นแค่ปุถุชนแต่เรารู้สึกอิ่มใจมากเพราะเราเข้าใจว่าเป็นพระอริยะ บุญตรงนั้นได้เกิดขึ้นกับเราแล้ว เพราะอารมณ์ความอิ่มเอิบนั่นแหละเรียกว่าบุญมหากุศลนั่นแหละคือความอิ่มเอิบในจิตในใจ ต่อให้พระรูปนั้นตายแล้วไปนรกแต่เราได้ความอิ่มเอิบในขณะนั้นแล้วไปฝังไว้ในจิตแล้วเรียบร้อย ตัวอิ่มเอิบนี่แหละจะทำให้เรา ไปเกิด ในตระกูลที่ มีความอิ่มเอิบมีความเบิกบาน ร่ำรวยเอาง่ายเราไปเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยเพราะความอิ่มเอิบที่เราสะสมไว้นี่แหละ เพราะฉะนั้นต่อให้เราทำบุญกับใครก็ตามที่เราได้ความอิ่มเอิบใจมากที่สุดให้ทำเลย ไม่จำเป็นจะต้องทำกับพระอริยะเราก็ได้กุศล ขอให้เราทำกับคนที่เราศรัทธาแล้วเรารู้สึกอิ่มเอิบใจอ่ะ ใครก็ได้ ทำกับพ่อแม่ก็ได้ เราลองสังเกตใจตัวเองให้เราลองสังเกตลองพิจารณาย้อนกลับไป ในชีวิตเราทุกคนเนี่ย ไม่เหมือนกันหรอก ใครทำบุญกับใครแล้วเราเคยอิ่มเอิบใจมากที่สุด นั่นแหละกุศลตรงนั้นเกิดมากที่สุด ต่อให้เราทำกับพระอริยะแต่เราไม่ได้เชื่อไงว่าเป็นพระอริยะความอิ่มเอิบใจมันก็มีนิดเดียวกุศลบุญกุศลก็เกิดนิดเดียวเพราะพลังงานของความอิ่มเอิบมันเกิดแวบเดียวมันเกิดนิดเดียว เราก็ได้บุญน้อย ก่อนฟังธรรมของอาจารย์ทุกคนต้องกราบพระพุทธเจ้า เวลาที่เรากราบพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เห็นรูปปั้นคือตัวแทนคือสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้านะ ให้เรานึกถึงพระองค์ท่านน่ะประทับอยู่ต่อหน้าเรา ให้เรานึกใช้ความรู้สึกอาจารย์บอกว่าความรู้สึกนี่แหละ ความรู้สึกนี่แหละ ความรู้สึกเป็น พลังงานของธรรมชาติ ใช้ความรู้สึกให้นึกภาพว่าท่านประทับอยู่ตรงหน้าเราแล้วเราก็ก้มกราบท่าน ตรงไหนก็ได้ แต่ถ้ามีพระพุทธรูปก็ให้เราเข้าใจว่า เรากราบ พระผู้มีพระภาคเจ้า เราไม่ได้กราบอิฐหินดินทรายแต่เวลาเรากราบพระพุทธรูปให้เราน้อมใจว่าเนี่ยเรากราบพระพุทธเจ้าอยู่นะ เราเคารพท่าน เราไม่ได้กราบอิฐหินดินทรายแต่เรากราบแล้วเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเราไม่ได้มองว่าอิฐหินดินทรายน่ะ เป็นแค่อิฐหินดินทรายแต่เราเข้าใจว่าเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าให้เราน้อมจิตน้อมใจแล้วทำทุกวันจิตใจเราจะอ่อนโยน ก่อนนอน และก่อนฟังธรรมะทุกวันให้ทำไม่ว่าจะอยู่ที่นี่ หรืออยู่ที่บ้าน มีรูปพระพุทธเจ้า หรือ รูปปั้นอิฐหินดินทรายอะไรก็ได้ สักหนึ่งองค์ แล้วก็มีรูปครูบาอาจารย์ ที่ท่าน นำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาสอนเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปใครก็ตามที่เราศรัทธาครูบาอาจารย์ที่สอนเรานะ หรือครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธามาตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่เราพาศรัทธาพ่อแม่เราพาเคารพกราบไหว้ เราก็สามารถวางไว้ได้ มันจะทำให้จิตใจเราอ่อนโยนลงเรื่อยๆแล้วเวลาเราเจริญสมาธิ มันจะไอ้ความอ่อนโยนเนี่ยคือความอ่อนนุ่มความเคารพความนอบน้อมนี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงความละเอียดได้เร็ว จิตใจเราต้องอ่อนโยน พออ่อนโยนมันก็อ่อนน้อมอ่อนน้อมแล้วมันก็ละเอียดละเอียดแล้วมันก็ว่าง มันไปตามลำดับขั้น ถ้าความอ่อนน้อมไม่มีจิตใจอ่อนโยนยากมาก อ่อนน้อมต่อพระพุทธเจ้า อ่อนน้อมต่อพระธรรม อ่อนน้อมต่อพระสงฆ์ ความกระด้างกระเดื่องในจิตใจของเราความเป็นปุถุชน ความเถื่อนของพวกเรามันมีกันทุกคนแหละ แต่เรากำลังชำระความเถื่อน ด้วยความอ่อนน้อม เอาความอ่อนน้อมเนี่ยเข้ามาแทนความเถื่อนของพวกเรา มันเหมือนดินที่มันดีมันนุ่มมันพร้อมที่จะเจริญเติบโตพืชอะ ดินแข็งกระด้างปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ระบบของจิตอะมันต้องอ่อนนุ่มก่อน พออ่อนนุ่มนะฟังธรรมะนะ ปั๊บปั๊บปั๊บเข้ามาที่ใจเราหมดเลย มันแทงวับแทงวับเข้ามาเลยนะ ถ้าใจเราอ่อนนุ่มอะ ถ้าเราภาวนาตามที่อาจารย์บอกไปเรื่อยๆนะ พอจิตใจเรามันอ่อนโยนอ่อนนุ่มนะฟังธรรมะอะไรมันใช่หมดเลย ไม่ว่าจะอาจารย์คนไหนท่านพูดมันถูกใจมันโดนใจหมดเลย ลองดูก็ได้ ลองทำตามอาจารย์มันไม่ได้เสียหายนะที่อาจารย์บอกน่ะ มันไม่ได้เสียหายอะไรมันไม่ได้เสียเงินเสียทองด้วย แต่มันได้ประโยชน์กับพวกเรานี่แหละ ผลของการกระทำเนี้ย ธรรมชาติให้ความยุติธรรมกับทุกคนไม่เคยรักใครเกลียดใคร เราสร้างกรรมไว้ เราก็ได้ไปสนองกรรมนั้นเขาสร้างกรรมของเขา เขาก็ได้ไปสนองกรรมของเขา ธรรมชาติไม่เคยเอ็นเอียงไปหาใคร ธรรมชาติไม่เคยเข้า ข้างใคร ธรรมชาติยุติธรรมที่สุด เพราะธรรมชาติเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมของมนุษย์ เพราะฉะนั้น ใครจะเกลียดเราไม่ใช่ธุระของเราที่เราจะต้องไปแก้ไขให้เขามารักเรานะ ใครด่าเราใครปามาสเรา เขาต้องไปรับกรรมนั้นด้วยตัวของเขาเองไม่ต้องไปแทรกแซงกรรมของคนอื่นไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่น เราต้องกลับมาแก้ไขตัวของเราเอง เพราะเรามัวแต่แก้ไขคนอื่นเราไม่ได้แก้ไขตัวเอง ตายไปเรากลับไปนรกมัวแต่ห่วงแก้ไขคนอื่น รีบแก้ไขตัวเองเพราะเวลาของพวกเราเนี่ย50ขึ้นกันทุกคนแล้วเราไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหน รีบแก้ไขตัวเองให้โดยด่วน เดี๋ยวพอเขาตายไปธรรมชาติจัดการเขาเอง อย่ายุ่งกับเขามายุ่งกับตัวเองอย่างเดียว มาเรียนรู้กายใจของตัวเองอย่างเดียวเข้ามาดูจิตดูใจของตัวเองอย่างเดียวเข้ามาแก้ไขอารมณ์ของตัวเองอย่างเดียวนี่คืองานที่พวกเราต้องทำ ในวันที่อุปทานมันถอดถอนเราจะพบกับความอิสระอย่างแท้จริง หาอะไรเปรียบไม่ได้ เงินแสนล้านก็ไปซื้อเอาไม่ได้ไปซื้อสภาวะเนี้ยไปซื้อเอาไม่ได้ หอบเงินแสนล้านไปซื้อสภาวะเนี้ยซื้อไม่ได้ สภาวะนี้ต้องสร้างด้วยตัวของเราเองต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้ ต้องพยายามใช้ความพยายามอย่างหนัก แต่มันสามารถสำเร็จได้ เพราะอาจารย์ก็ทำสำเร็จ หลายๆคนเขาก็ทำสำเร็จ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด มันง่ายนิดเดียว เฝ้าฝึกเฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าศึกษามันอย่างจริงจัง ถ้าวันไหนที่อุปทานเราถอดถอนเราจะเห็นความจริง เราจะเห็นความจริงทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องให้ใครบอกเราจะรู้ของเราเอง ทุกอย่างที่เราเคยคิดว่ามันใช่มันจะพังทลายลงเดี๋ยวนั้นเลย เพราะเราไม่รู้ความจริงเราไปให้ค่ากับความจริง ผิด เราคิดว่าความจริงต้องเป็นอย่างนั้นความจริงต้องเป็นอย่างนี้ แต่เรากลับไปให้ค่ากับความไม่จริงว่ามันจริง เนี่ยคือการเข้าใจผิดของความเป็นปุถุชนปุถุชนเข้าใจผิดทั้งหมด แต่ในนาทีที่เราบรรลุธรรม ตัวตนอุปทานตัวความยึดมั่นถือมั่นตัวอุปทานมันสลายวุบ โอ้โห มันเหมือนเราเอาของที่มันคว่ำอยู่หงายขึ้นน่ะ เอาความ คิดที่เราคิดว่ามันถูกที่สุดแล้วเราเหมือนกบในกะลาน่ะ พอเราหงายขึ้นปุ๊บเนี่ยโอ้โห สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้สิ่งที่ไม่คิดไม่คาดไม่ฝันว่าคืออันนี้คือเรื่องจริงมันก็กลับเป็นเรื่องจริงสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องจริงกลับเป็นเรื่องไม่จริง ขอให้ทุกคนตั้งใจภาวนากันนะ แล้วก็ไปถึงจุดนั้นให้ได้ ไปถึงความจริงให้ได้